แน่นอนครับการที่มันมีมือถือจอพับแล้วมันทนฝุ่นได้ในระดับ 59 เนี่ยคุณอุ่นใจได้เวลาไปใช้งานข้างนอกและเลข 9 ที่ตามหลังมานั้นมันบ่งบอกว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้สามารถที่จะทนน้ำที่เป็นแรงดันสูงได้สามารถทนน้ำที่เป็นอุณหภูมิสูงได้ IP58 เขายังมีมาให้อยู่ในความหมายคือคุณเอาไปจมน้ำได้ลึก 1.5 เมตร 30 นาทีเช่นเคยฟังก์ชันของปากกาที่อยู่ใน Honor Magic V5 นั้นผมบอกตรงๆนะว่าผมประทับใจมากผมเอาเขาไปเทียบกับคนที่เก่งปากกาที่สุดในโลกนะครับเขาได้ประมาณสัก 90% ได้เลยแล้วไอ้ที่เขาโฆษณามาเรื่องของความบางความเบาอะถ้าเรายังจำกันได้มือถือเครื่องนี้คือมือถือที่บางที่สุดในโลกเขาวัดความบางจากตำแหน่งที่ไม่ได้มีเลนส์กล้องอยู่แล้ว Honor Magic V5 เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนที่ไม่ compromise กับการถ่ายภาพด้วยทำให้เลนส์กล้องนั้นหนาและก็นูนขึ้นมาค่อนข้างเยอะโอเคครับหลังจากที่เราได้ลองเอา Honor Magic V5 ไปใช้งานกันมานะครับตอนนี้ก็เกือบจะครบ 1 สัปดาห์แล้วก็ถึงคราวที่จะมาทำรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับรวมถึงเราได้เอาคอมเมนต์จากเพื่อนๆในคลิปพรีวิวที่แล้วนะครับมาทำข้อมูลให้ด้วยว่าเอาไปใช้งานมาในแต่ละการใช้งานเนี่ยเป็นยังไงบ้างทั้งนี้นั้นครับเล่าก่อนว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องนอกเราซื้อมาเล่นก่อนที่เขาจะวางขายจริงอีกประมาณ 1 เดือนหลังจากนี้ดังนั้นคนที่เป็นแฟนคลับ Honor นะครับเดี๋ยวรอช่วงเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าเครื่องขายจริงในเวอร์ชัน global หรือเวอร์ชันของประเทศไทยนั้นเนี่ยนะครับจะมีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับหรืออยาก support พวกเราง่ายมากครับกดไลค์กดแชร์กด sub หรือกดซื้อของที่ตะกร้าอยู่ฝั่งนี้ก็จะขอบคุณมากๆนะครับอันดับแรกก็เลยเนาะที่ทำให้มันมีประเด็นขึ้นมาบนโลกออนไลน์คือความบางแล้วก็ความเบาของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ทนที่สุดบางที่สุดแล้วก็ให้แบตเตอรี่มาเยอะที่สุดในโลกรุ่นหนึ่งนะครับความบางตอนกลางออกมาเนี่ย Z Fold 7 อยู่ที่ประมาณ 4.2 มิลลิเมตร Honor Magic V5 อยู่ที่ประมาณ 4.1 มิลลิเมตรซึ่งถามว่าความจริงแล้วมนุษย์เราสามารถแยกออกได้ไหมระดับ 0.1 มิลลิเมตรก็อาจจะแยกออกได้แต่ผมบอกเลยตรงๆว่าผมแยกไม่ได้รวมถึงถ้าเกิดว่าเราพับซึ่งอันนี้เป็นจุดที่หนาที่สุดแล้วนะครับ Samsung Galaxy Z Fold 7 อยู่ที่ประมาณ 8.9 หรือไม่ก็ 9 มิลลิเมตรไม่เกินนี้ Honor Magic V5 8.8 มิลลิเมตรอย่างที่บอกครับว่ามันห่างกันนิดเดียวและในแต่ละสีแต่ละวัสดุนั้นความหนาก็ไม่เท่ากันอีกน้ำหนัก Honor Magic V5 แพ้ Samsung Galaxy Z Fold 7 ประมาณ 2 กรัมซึ่งถามว่าแยกออกจากกันได้ไหม2 กรัมผมบอกเลยผมแยกไม่ได้ดังนั้นผมพูดตั้งแต่คลิปพรีวิวก่อนที่มันจะมีดราม่าเดือดกันบนโลกออนไลน์เลยซ้ำนะครับว่ามันบางกว่ามันเบากว่าส่วนตัวผมแล้วผมแยกไม่ออกแล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าแบบทั้ง Oppo ทั้ง vivo ทั้ง Samsung หรือว่า Honor หรือแว่อะไรกูเล่นมุกแล้ว <laughs> แวะหรือว่า Honor จะมีความแตกต่างกันนะครับดังนั้นส่วนตัวผมนะระดับบนด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ความสามารถในการพกพาการใช้งานเรื่องของความบางปล่อยผ่านได้ทั้งนี้นั้นครับย้ำอีกทีนึงนะครับว่าแต่ละสีแต่ละวัสดุนั้นความหนาน้ำหนักไม่เท่ากัน Honor มีระบุไว้อย่างชัดเจนบนหน้าเว็บไซต์ของตัวเองแต่ว่าบางท่านอาจจะไม่ได้ตามข่าวเลยครับก็ลองแวะไปดูได้ในนั้นนะครับกับอีกหนึ่งประเด็นครับนั่นก็คือการใช้งานปากกา มีหลายๆคนครับมาคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วบอกว่าพี่แหมยังไม่เห็นการใช้งานปากกาเลยอันนั้นมันคลิปพรีวิว <laughs> คือต้องแยกให้ออกก่อนว่าคลิปพรีวิวมันคือแบบว่าลองแกะกล่องลองเล่นในห้องนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปรีวิวเนี่ยเราจะขอไปใช้งานก่อนฟังก์ชันของปากกาที่อยู่ใน Honor Magic V5 นั้นผมบอกตรงๆนะว่าผมประทับใจมากผมเอาเขาไปเทียบกับคนที่เก่งปากกาที่สุดในโลกนะครับเขาได้ประมาณสัก 90% ได้เลยไม่ใช่แค่ feeling ในการเขียนครับแต่มันหมายถึงฟังก์ชันการจัดเรียงหน้าตา UI แอปโน้ตที่มีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายให้เราได้ใช้งานกันไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักที่สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 1,096 ระดับ ฟังก์ชันจ่อแล้วลอย สามารถใช้งานได้ความ real time ระดับแบบ 8 millisec หรือว่าแบบพร้อมใช้งานทันทีเลยเวลาเราแตะ touch อะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเป็นปากกาอันหนึ่งที่ซื้อมาแล้วรู้สึกคุ้มมาก และสิ่งที่ผมประทับใจในการใช้งานปากกาของเขาคือ เราสามารถที่จะใช้งานปากกาได้ทั้งกับจอด้านในแล้วก็จอด้านนอก ใช่ครับคุณฟังไม่ผิดครับจอด้านนอกเล็กๆ ตรงนี้คุณสามารถใช้งานปากกาได้ ที่ผมต้องเล่าแบบนี้เพราะว่าสมาร์ทโฟนที่มันเป็นจอพับหลายๆตัวที่มันรองรับการใช้งานปากกาเนี่ยนะครับหลายๆตัวที่ผมเล่นอยู่นั้นจอด้านนอกไม่สามารถใช้งานปากกาได้ ตัวนี้จอด้านนอกสามารถใช้งานปากกาได้ครับแล้วใช้งานได้แบบเต็มที่ด้วยไม่ต่างกันเลยกับจอด้านในทีนี้ฟังก์ชันเสริมอื่นๆที่อยู่ในปากกาตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับหลักๆที่ผมกับทีมงานชอบนะก็จะเป็นเรื่องของตัวที่เราสามารถ custom เขาให้เป็นตัว marker หรือว่าตัวชี้ point ได้นะครับมันจะเป็น point แดงๆขึ้นมาบนหน้าจอและเช่นเคยครับใช้ได้ทั้งกับหน้าจอเล็ก และใช้ได้ทั้งกับหน้าจอใหญ่ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นจุดเด่นของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เหมือนกันก็จะเป็นเรื่องของความทนทานของเขานะครับความทนทานมาจากทั้งบานพับมาจากทั้งตัวกระจก แล้วก็มาจากทั้ง IP rating ที่เขาใส่มาให้นะครับอย่างบานพับเนี่ย Honor เคลมมาเลยนะครับว่าสามารถทนต่อการพับเข้าพับออกได้มากถึง 500,000 ครั้งนะครับที่ผมชอบมากๆเลยคือตัวเขาเนี่ยมีการทดสอบให้เราเห็นเลยว่าเฮ้ยคุณสามารถเอาดัมเบลเนี่ยมาวางทับได้นะดัมเบลน้ำหนักประมาณ 35 กิโล confirm ไปเลยนะครับว่าบานพับของเขาหรือว่าตัวกระจกหน้าจอของเขาเนี่ยหรือว่าเฟรมของเขาเนี่ยมันแข็งแรงจริงๆ แล้วอยู่ในโฆษณาของเขาด้วยนะครับหรือจะเป็นตัวโซฟา 75 โลป่ะที่เขามาห้อยแขวนไว้อะเฮ้ยมันทนได้ครับแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจในความทนทานของเขาที่ไม่ใช่แค่จำนวนการพับระดับ 500,000 ครั้งแต่มันคือน้ำหนักที่ถ่ายเทลงไปที่สมาร์ทโฟนแล้วมันยังรับไหวอยู่ก็รู้สึกโอเค happy กับ part นี้ด้วยนะครับเคสที่เขาแถมมาให้เนี่ยมันดีมากๆอยู่แล้ว อันนี้เราคุยไปแล้วใน pre ว่าแบบเคสมันดูรวยนะแล้วก็เคสมันจะมีลูกเล่นบางอย่างที่ทำให้เราแบบเฮ้ยกางออกมาแล้ววางแบบนี้ได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้มาโฟกัสกันนะก็คือ IP 59 สมาร์ทโฟนจอพับที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีแค่ Samsung แบรนด์เดียวเท่านั้นที่ได้ IP rating ที่ป้องกันฝุ่นด้วย แม้ว่าณปัจจุบันนี้เราจะเห็นกันแบบว่า IPX8 IPX9 แต่ฝุ่นเนี่ยเป็นจุดตายของมือถือจอพับจริงๆว่ะปีนี้ครับ IP59 ซึ่งคนที่ได้ IP59 ตอนนี้มีอยู่ 2 คน คนหนึ่งคือ vivo X Flow 5 อีกคนหนึ่งคือ Honor Magic V5 ถามว่ามันดียังไง แน่นอนครับ การที่มันมีมือถือจอพับแล้วมันทนฝุ่นได้ในระดับ 59 เนี่ยคุณอุ่นใจได้เวลาไปใช้งานข้างนอก และเลข 9 ที่ตามหลังมานั้น มันบ่งบอกว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้สามารถที่จะทนน้ำที่เป็นแรงดันสูงได้ สามารถทนน้ำที่เป็นอุณหภูมิสูงได้ และไม่ใช่แค่ทนน้ำแรงดันหรือน้ำร้อนเท่านั้นนะครับ IP58 เขายังมีมาให้อยู่ในความหมายคือคุณเอาไปจมน้ำได้ลึก 1.5 เมตร 30 นาทีเช่นเคย นี่คือความทนทานครับที่มือถือ Honor ให้คุณได้ แล้วผมรู้สึกผม happy กับเรื่องนี้ ผมรู้สึกว่าคนที่ซื้อมือถือจอพับพวกนี้ไปอ่ะไม่ค่อยได้พาไปลุยหรอก แต่ถ้าคุณต้องการซื้อมือถือไปแล้วอุ่นใจ ไม่อยากจะต้องมานั่งกังวลเรื่องของความทนทานอะไรขนาดนั้นเนี่ย Honor Magic V5 ก็ให้คุณได้ อีกอย่างหนึ่งที่ happy เหมือนกันก็จะเป็นการใช้งานจากตัวหน้าจอคู่ของเขานะครับนี่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะสำหรับมือถือหน้าจอพับได้เท่านั้นนะครับที่คุณสามารถที่จะใช้งานสมาร์ทโฟน sizing หน้าจอปกติ 6.2 6.3 นิ้ว แล้วกาง 1 กึ่ง คุณจะได้แท็บเล็ตขนาดหน้าจอเกือบๆ8นิ้วมาเลย มือถือทั่วไปให้อะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับทีนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นหน้าจอใหญ่แบบนี้แหละครับมันก็จะมีอรรถรสในการเสพคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นการเล่นโซเชียลไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลง หรือว่าจะเป็นการอ่านอีบุ๊กไซน์เอกสารที่มันจะเต็มหูเต็มตา มากกว่าสมาร์ทโฟนทั่วๆไป ซึ่งอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ที่ผมชอบมากเลยอ่ะคือซอฟต์แวร์ที่เขาเขียนมาให้ เช่น ปกติแล้วเวลาเราใช้งาน Circle to Search ในสมาร์ทโฟนทั่วๆไปอ่ะเราก็จะแบบว่าเออลากขึ้นมาแล้วก็วงกึ๋งๆใช่ป่ะหรือว่าตั้งปุ่มขึ้นมาแล้วก็กดค้างแล้วก็วงนะครับ Honor Magic V5 ครับใช้สันนิ้วของเราอ่ะในการวง something like that แบบนี้ ซึ่งแบบ 1 มันรู้ได้ไงว่าเราใช้สันนิ้ว 2 มันมี option เสริมให้กับการวงสิ่งเหล่านี้ด้วยครับ เช่นเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะได้ตรงเนี้ยไปเป็นการค้นหาหรือว่า Circle to Search มันก็จะมีมาให้ หรือเราอยากจะให้ตรงเนี้ยที่เราวงตะกี้เป็นรูปภาพเก็บไว้ในแกลเลอรี่ก็ได้ หรือเราจะให้ที่เราวงตะกี้ไปอยู่ในแอปโน้ตหรืออยากให้ที่เราวงตะกี้ไปเป็นโพสต์ใน Facebook หรือว่าใน Instagram คุณสามารถเลือกได้ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีอยู่ในซอฟต์แวร์เวอร์ชันขายไทยไหมแต่เครื่องจีนหรือว่าเครื่องนอกที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันมีเว้ยแล้วผมชอบมากคือมันรู้เลยนะครับว่าเราใช้สันนิ้วนะเดี๋ยวผมลองใช้แบบนิ้วมือปกติวงให้ดู เห็นไหมมันไม่วงให้ดู มันไม่วงให้ แต่ถ้าผมใช้สันนิ้วเมื่อไหร่ มันรู้ได้ไงวะใช่แบบโคตรเก่งอะหรืออีกอันหนึ่งครับที่ผมชอบเหมือนกันคือ เราสามารถที่จะเขียนหน้าจอตรงนี้ได้โดยการลากตรงเนี้ยมันจะมีแบบให้ลากอยู่คุณดูนะปึ๊ดเขาจะ cap screen หน้าจอตรงนี้ แล้วเราก็สามารถที่จะแบบเอ้ยเราอาจจะเอ้ยลูกน้องทำงานตรงนี้นะ ตรงนี้แก้ไขตรงนี้โอเคแล้ว นี่ตรงนี้โอเคแล้วตรงนี้ Highlight ไว้ตรงนี้ Highlight ไว้อะไรเงี้ยสิ่งเหล่านี้ครับมันคือการแคปหน้าจอนั่นแหละแล้วมาเขียนแต่ว่ามันมีลูกเล่นแบบปาดลงอ่ะคนที่แบบว่าต้องตรวจงานลูกน้องบ่อยๆเหมือนผมอ่ะโคตรชอบเลยเว้ยแล้วมัน match กันกับปากกาได้แบบดีมากครับแล้วไอ้ที่เรา save อ่ะเราเลือกได้ว่าเราจะแคปหลายๆหน้าจอพร้อมกันแล้วเราไปทำทีหลังให้มันเป็นไฟล์ PDF เดียวหรือทำเป็นอัลบั้มเดียวกันเช่นนี้ผมทำสองหน้าใช่ปะปึ๊ก แล้วผมวาดรูปหรือว่าผม remark อะไรบางอย่างไว้ตรงนี้ ผมสามารถเอาที่แคป2หน้าจอตะกี้ครับไปต่อกันหรือเก็บไว้ชั่วคราวได้ปุ๊บตรงนี้เห็นไหมเขาจะถามว่าเราจะบันทึกแบบไหนไฟล์ PDF เป็นแอปโน้ตหรือว่าเก็บไว้ใน Memory ตรง Yoyo Memory ตรงนี้ครับมันเหมือนกับเป็นคลาวด์เฉพาะให้เราเก็บไอเดียอะไรบางอย่างไว้ที่ไม่ปะปนกับอย่างอื่น ซึ่งผมชอบมาก คือทุกอย่างที่เขาทำมาครับผมแม่งชอบหมดเลย ทั้งการที่เซฟทุกอย่างเป็นไฟล์ PDF ได้ ทั้งการที่คุณสามารถที่จะใช้ตัวเขาเก็บเป็น Memory ได้ ทั้งการที่คุณสามารถที่จะใช้ตัวเขาในการแบบเอาไปสร้างเป็นแบบแอปโน้ตได้ แล้วคุณดูเนี่ยที่เราเก็บไว้ตะกี้ครับเห็นไหม คุณลองนึกสภาพนะ คุณตรวจแบบบ้านทั้งหลังประมาณ 20 หน้า ปกติคือเราจะต้องไปทำในไฟล์ PDF อะไรวุ่นวายใช่ปะนี่ไม่ต้องเลยครับ คุณแคปปื๊ดปาดแคปปื๊ดปาดวาดวงปื๊ดปาดวาดวง เซฟทั้งหมดเป็นไฟล์ PDF ส่งให้กับลูกน้อง ลูกน้องทำงานต่อได้ในทันที อีกอันหนึ่งที่หลาย ๆ คนอาจจะอยากรู้เหมือนกันก็คือการแบ่งหน้าจอ ผมบอกเลยว่าการแบ่งหน้าจอของ Honor Magic V5 เนี่ยยังไม่เท่ากับเจ้าตลาดอย่าง Samsung Samsung แบ่งหน้าจอได้เยอะกว่านี้ แบ่งหน้าจอได้ดีกว่านี้ บีบบังคับแอปได้ดีกว่านี้ ตัวเนี้ยถ้าเราจะเอาจริงๆอะครับมันเปิดหน้าจอได้ประมาณ 3 หน้าจอ แล้วก็ถ้านับหน้าต่างย่อยเล็ก ๆ อีกก็ได้ประมาณ 4 หน้าจอ ดังนั้นไม่ได้โหดมาก แต่เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วๆไป รวมถึงเขามีฟังก์ชันพิเศษบางอย่างครับสำหรับบางคนที่อาจจะไม่เก่งในการแบ่งหน้าจอ ผมใช้คำนี้ได้นะ คุณสามารถที่จะเลือก preset ตรงนี้ครับ2อันหรือ 3 อันก็ได้ คือเขาจะทำเหมือนกับแก๊ป preset พิเศษไว้อะผมลอง 2 อันให้ดูก่อน ผมแตะที่ Facebook ผมแตะที่ YouTube ปึ้ง แบ่งให้เลย ง่ายสะดวกรวดเร็วว่องไวเห็นปะหรือผมอยากแบ่ง 3 แอปอ่ะผมอยากแบ่ง 3 แอป ผมแตะตรงนี้ ตึ้งผมอาจจะเลือกเป็น YouTube ผมอาจจะเลือกเป็นแอป CapCut จึงแอปนาฬิกาก็ได้อะจึงคุณดูนะแอปที่ผมเลือกมา 3 แอปตะกี้ดูดิ ดูดิแต่ถามว่าดีไหมก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นครับแนะนำว่าถ้าเกิดว่าจะใช้งานหลาย ๆ แอปจริง ๆ เนี่ยไอ้ต้องเปิดแค่ 2 ซึ่งใช้งานดีนะครับแล้วก็จอด้านนอกที่เป็นจอเล็กอะแปลกมากนะไม่สามารถเปิดหน้าต่างแบ่งครึ่งได้ <laughs> หรือว่าทำได้ก็ไม่รู้แต่ว่าผมหาไม่เจอการแบ่งหน้าจอเนี่ยผมให้ประมาณสัก8เต็ม10แล้วกันผมรู้สึกว่ามันควรจะดีได้มากกว่านี้แต่ว่าถามว่าทำได้ง่ายไหมทำได้ง่ายแล้วก็ใช้งานได้ไหมใช้งานได้อีกอันนึงสำหรับการใช้งานทั่วๆไปซึ่งรู้สึกว่าแบบ happy แล้วก็อยากจะมาแชร์นะก็คือลำโพงดังมากมิติลำโพงคือแบบบ้าบอคอระฆังข้างฝาครับยิ่งเป็นมือถือจอพับที่เวลากางออกมาแล้วเนี่ยคุณได้หน้าจอ 7.95 นิ้วโอ้ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับดูหนังฟินมาก Netflix ได้ YouTube ได้ iQIYI ได้คือโอเคหมดที่ต้องพูดแบบนี้เพราะอะไรรู้วะเพราะว่าผมเพิ่งรีวิวมือถือจอพับไปประมาณ 3-4 เครื่องถ้านับใน 3-4 เครื่องนั้นนะตัวนี้น่าจะลำโพงดีสุดแล้วจริงลำโพงดีมากชอบนะครับแล้วก็ลำโพงของเขาเนี่ยมันเป็นแนวทะแยงในความหมายคือคุณสามารถได้ความ surround ทั้งแนวตั้งก็คือแบบนี้แล้วก็แนวนอนแบบนี้มันจะมีบางยี่ห้อครับที่ลำโพงเนี่ยอยู่ข้างล่างอย่างเดียวหรือว่าเป็นลำโพงคู่แนวนอน only ถ้าคุณวางแนวตั้งเมื่อไหร่ปุ๊บลำโพงคู่เหมือนเดิมครับแต่จะไม่ surround ไม่ได้แบบแยกเสียงซ้ายขวาได้อะไรเงี้ยก็เป็นจุดเด่นของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ด้วยในการใช้งานทั่วไปนะครับจุดพิจารณาในการใช้งานทั่วไปมีไหมมี 1 ตัวกล้องของเขาเป็นอุปสรรคในการใช้งานทั่วไปเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเพราะเรายังไม่ได้พูดถึง part กล้องใช่ป่ะแต่ด้วยความที่ว่าเลนส์กล้องมันนูนขึ้นมาแบบนี้ครับเวลาเราวางไว้กับโต๊ะเอาแบบจะถ่ายโซเชียลก็ได้ครับมันจะรู้สึกแบบเครื่องมันเขๆนึกออกปะหรือเวลาผมจดบันทึกอ่ะผมจะไม่ได้ถือจดแบบนี้ซะส่วนใหญ่ผมจะวางไว้กับโต๊ะแล้วผมก็จดบันทึกเครื่องมันจะมีความแบบ กระเดิดอย่างเงี้ยซึ่งถามว่ายี่ห้ออื่นเป็นไหมไม่ค่อยเป็นอย่างซัมซุงอ่ะไม่เป็นเลยครับซัมซุงมันจะแฟลตไปแล้วก็จดได้ค่อนข้างง่ายอันนี้มันจะมีความแบบกระเดิดเยอะนิดนึงนะครับอย่างที่2นะครับตัวเลนส์กล้องของเขาอ่ะมันนูนออกมาค่อนข้างเยอะแล้วไอ้ที่เขาโฆษณามาเรื่องของความบางความเบาอ่ะถ้าเรายังจำกันได้มือถือเครื่องนี้คือมือถือที่บางที่สุดในโลกเขาวัดความบางจากตำแหน่งที่ไม่ได้มีเลนส์กล้องอยู่แล้ว Honor Magic V5 เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนที่ไม่ compromise กับการถ่ายภาพด้วยทำให้เลนส์กล้องนั้นหนาและก็นูนขึ้นมาค่อนข้างเยอะและเทียบกับหลายๆตัวที่ผมเล่นในช่วงนี้อย่าง Oppo อย่าง Samsung พวกนั้นบางกว่านี้มากๆแล้วมันให้ feeling ความบางจริงๆเวลาใช้งานตัวนี้ยังให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่มันบางสุดในโลกจริงเหรอวะคุณเข้าใจความหมายใช่ปะมันจะมาหนาตรงตำแหน่งเลนส์กล้องอ่ะค่อนข้างเยอะไปนิดนึงก็รู้สึกเวลาใช้งานจริงแล้วอ่ะมันมีปัญหาเรื่องนี้จริงก็เลยอ่ะแชร์ไว้ให้ฟังไว้ก่อนนะครับอีกอันนึงก็คือตัวปากกาของเขาครับปากกาของเขาเนี่ยต้องซื้อแล้วก็ปากกาของเขาเนี่ยมันจะต้องเสียบชาร์จผ่าน Type C ถ้าคุณจะใช้กับมือถือจอพับแต่ถ้าคุณเอาปากกาตัวนี้ไปใช้กับพวกแท็บเล็ตอ่ะมันสามารถแปะชาร์จข้างๆได้แล้วก็ตำแหน่งของการชาร์จอยู่ข้างบนนะอันนี้ผมบอกก่อนผมกับทีมงานหาไม่เจอกันตอนแรกมันจะอยู่ตรงตูดตรงนี้ครับแล้วก็ดึงออกมาแล้วก็เสียบชาร์จผ่าน Type C เสียบชาร์จ 45 นาทีใช้งานได้ประมาณ 10 ชั่วโมงเพียงพอในการใช้งานทั่วไปอยู่แล้วแล้วก็มันจะมีโหมด sleep ปัญหาอยู่ตรงโหมด sleep นี่แหละครับพอน้องเขา sleep แล้วเราจะเอามาใช้งานต่อครับเราจะต้องกดปลุกน้องเขาเพื่อให้มันแบบมีไฟเขียวๆขึ้นมากึ่งๆเนี่ยแล้วมันก็จะขึ้นมาทันทีแล้วเราค่อยใช้งานได้ก่อนหน้านี้มันก็จะ sleep ตัวลงไปทำให้ถ้าเรามาจากมือถือจอพับที่มันเคยมีปากกาเทพๆพวกนั้นอ่ะดึงขึ้นมาแล้วมันใช้ได้เลยไม่ต้องชาร์จด้วยอันนี้ต้องชาร์จอาจจะมีบางวันที่เราลืมชาร์จตอนแบตหมดอะไรเงี้ยก็ต้องเผื่อในเรื่องนี้ไว้ด้วยรวมถึงมันไม่มีเคสที่สามารถเก็บปากกาเข้าไว้ด้วยกันได้เพราะมันไม่งั้นมันจะหนาจะหนักทันทีเลยคุณก็ต้องเก็บปากกาเนี่ยใส่ในกล่องแบบนี้ซึ่งกล่องหรูหราปาร์ตี้นะครับนี่ขอชมนะแต่ว่าการเก็บมันก็ยังไม่ได้ง่ายเหมือนกับเจ้าตลาดที่เขาเน้นการใช้งานปากกา ใน generation ที่แล้ว ก็ตามนี้ครับ นี่คือสิ่งที่เราไปเจอมาในการใช้งานทั่วๆไปของเขานะครับอีก part หนึ่งครับที่ไปใช้งานมาแล้วเออเนี่ยน่าสนใจเหมือนกันแล้วก็เพื่อนๆชอบฝากถามกันมาคือ part ของการใช้งานกล้องทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอการทดสอบกล้อง Honor Magic V5 เนี่ยนะครับเราไปทดสอบเทียบกันมาทั้งกับ iPhone 16 Pro Max แล้วก็ S25 Ultra นะครับผมเริ่มที่เลนส์หลักก่อนเลยแล้วกันเนาะเพราะนี่คือ Highlight มากๆ ใหญ่ที่สุดในบรรดามือถือจอพับขนาดเซนเซอร์ 1 ต่อ 1.12 นิ้ว ซึ่งเซนเซอร์ใหญ่มากนะครับถ้านึกไม่ออกว่าใหญ่แค่ไหนรองลงมาของเขาเนี่ยคือ Samsung Galaxy Z Fold 7 1 ต่อ 1.3 นิ้ว แล้วก็รองลงไปอีกคือ vivo X Fold 5 1 ต่อ 1.56 นิ้ว เป็นตัวเดียวเลยนะครับณช่วงเวลานี้ที่เป็นมือถือจอพับเน้นบาง แล้วยังได้เซ็นเซอร์เกือบ 1 นิ้วมาอยู่ คือแบบบ้าบอจัดครับ แน่นอนภาพที่ออกมาตอนที่ไปถ่ายเทียบกับ iPhone กับ Samsung ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ผมพูดตรงๆเลยว่ารู้สึกดีกว่า รู้สึกดีกว่าทั้ง noise รู้สึกดีกว่าทั้งความสวยงาม รู้สึกดีกว่าทั้ง depth of field ที่ได้เซนเซอร์แม่งของจริงว่ะใช้ได้เลยเซนเซอร์ตัวนี้คือเรียกว่าเป็นตัวแบกเลยก็ว่าได้ แล้วก็ skin tone ที่ออกมานะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบและเลนส์หลักเพราะว่า skin tone ของสไตล์ Honor คือเน้นขาวแบบสาวจีน แล้วก็บางทีมันขาวเกินไปความเป็นธรรมชาติมันหายไป ยิ่งไปเทียบกับ iPhone ที่บอก skin tone ธรรมชาติมากๆเนี่ยก็ยิ่งเห็นเลยครับว่าเขาไม่ได้ธรรมชาติขนาดนั้น แล้วก็การเปิดเงา อันนี้ชมครับเซนเซอร์ดีครับ High Dynamic Range ดีมากๆ นี่ขนาดเป็นซอฟต์แวร์ของเครื่องนอกนะถ้าเป็นเครื่องขายไทยเนี่ยผมเชื่อว่าเซนเซอร์ตัวนี้น่าจะโดนปรับจูนมาจนนิ่งกว่านี้ แล้วก็ให้ความเป็นธรรมชาติได้มากกว่านี้ด้วยนะครับเหนืออื่นใดครับ Honor เก่งในเรื่องของตัว Portrait Mode Portrait Mode ของ Honor ให้ความสวยงามได้ง่ายมากๆ คือไม่ต้องมีความรู้ในการถ่ายภาพก็ได้ครับ ถ้าคุณใช้มือถือแบรนด์ Honor เอาเล็บขบกดก็สวย <laughs> นี่คือคอนเซปต์ง่ายๆ และโหมด Portrait Studio ที่โด่งดังมากๆของ Honor นะครับ Harcourt Studio จากปารีสถ่าย 1 รูป 100,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้ด้วย ก็ใครชอบใช้งาน Portrait Mode สวยๆครับ ไปจัดกันได้นะครับ กับอีกหนึ่งเลนส์ที่หลายๆคนฮือฮากันครับ ก็คือเลนส์ Periscope นะครับ Periscope ตัวนี้ครับเป็น Periscope 3x ก็จริงแต่สามารถใช้งานได้ผมว่าดีไม่แพ้กับ Periscope ใน iPhone 16 Pro Max หรือว่า S25 Ultra เลยในระยะที่ไม่ได้ไกลเวอร์จนเกินไปคำถามหนึ่งที่ได้ยินบ่อยมากเลยนะ พี่คะถ่ายคอนเสิร์ตได้ไหมคะ ถ้าเป็นภาพนิ่งงงเลยว่าถ่ายได้ ภาพนิ่งนี่คือโอ้ดูดีเลยอะภาพนิ่งคือดูดีจัดนะครับระยะในการซูมเนี่ยไกลสุดอยู่ประมาณ 100x แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับอาจจะไม่ได้แบบว่าเติม AI ในเรื่องของการ upscale ภาพคมชัดอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ถ้าเราไปเทียบความซูมไกลกับ iPhone 16 Pro Max ไอตัวนี้ซูมได้ไกลกว่านะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีนะ นิ่งในแล้วก็ skin tone ที่ได้มาตอนถ่ายภาพกลางวันสวยถ่ายภาพกลางคืนก็ดูดีนะคือแน่นอนว่าเซนเซอร์มันไม่ได้ใหญ่เท่ากับพวกมือถือปกติอยู่แล้วแหละเพราะมันจะต้อง cost น้ำหนักแต่ว่าเทียบกับมือถือจอพับทั่วๆไปแล้วอะความละเอียดแบบนี้ detail แบบนี้สีสันแบบนี้เรา happy มากจุดที่นามีแค่กลางคืนเนี่ยที่แบบว่ามันจะต้องเปิด night mode ตลอดเวลาคือมันปิดไม่ได้ครับบางคนชอบถ่ายรูปแฟนตอนกลางคืนเยอะๆอะไรเงี้ยมันต้องรอตอนที่มันเขาดาวเก็บแสงนิดนึงนะครับแล้วก็มืออาจจะต้องนิ่งนิดหน่อยเวลาใช้งานกลางคืนแต่ถ้าคุณรอได้ผมเลยว่าดีนะครับคุณภาพคือออกมาดีดีในระดับที่น่าพึงพอใจแล้วกันนะครับสุดท้ายนะครับที่ให้มาแล้วรู้สึกเนี้ยอาจจะต้องคุยกันนานนิดนึงก็คือเลนส์ Ultra Wide นะครับ Ultra Wide ตัวนี้ครับเป็นความละเอียด 50 ล้าน ข้อดีก่อนแล้วกันเนาะมุมมองกว้างมากแล้วก็ทำ macro mode ได้มุมมองกว้างมากในความหมายของผมคือกว้างกว่า iPhone แล้วก็กว้างกว่า Samsung ซึ่งแบบเราจะหามือถือที่ Ultra Wide กว้างสู้กับ iPhone กับ Samsung ได้เนี่ยครับหายากมากนะที่ผมนึกออกในหัวตอนนี้มีแค่ Xiaomi 15 Ultra กับเนี่ย Honor Magic V5 คือกว้างแบบกว้างเลยอ่ะใครชอบถ่าย Ultra Wide กว้างๆต้องหวดนะครับซึ่งหลังจากที่ไปลองใช้งานจริงมาครับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะดีมากๆก็ต่อเมื่อเป็นช่วงกลางวัน แล้วก็มีแสงสว่างให้เขาพอประมาณ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไปถ่ายในที่มันแบบแสงน้อยมืดมากๆ หรืออยู่ในร่มเงาไม้การเปิดแสงไม่ค่อยเก่ง แล้วก็กลางคืนมืดตื้อๆซึ่งแปลกมากครับเซนเซอร์ดูจะเป็นขนาดใหญ่เนาะแต่ว่าพอเราไปเทียบกับ Samsung หรือว่า iPhone เนี่ยเราเห็นได้ชัดเจนเลยว่ากลางคืนเขาแพ้แต่กลางวันเนี่ยพอดูได้อยู่แล้วก็skin tone ทั้ง 3 เลนส์เหมือนกันหมดเลยครับเน้นขาวเน้นสว่างเน้นใสคือพอสอจีนน่าจะชอบผมใช้คำนี้นะส่วนคนไทยต้องมาลดความขาวลงแล้วก็เติมความเหลืองไปอีกหน่อยนึงอ้อพอพูดถึงความเหลืองทุกเลนส์ขาวพองหมดเลนส์ ultra wide นี่เป็นเลนส์เดียวเลยที่ติดเหลืองนี่ก็แปลกเหมือนกันนะครับก็นี่คือประสบการณ์ในการถ่ายภาพที่อยากมาเล่าให้ฟังกันนะครับส่วนกล้องหน้านะครับกล้องหน้าก็เป็นความละเอียด 20 ล้าน ซึ่งก็ใช้กันมาสักพักหนึ่งแล้วในมือถือแบรนด์ Honor นะครับข้อดีของกล้องหน้าตัวนี้ครับคือมันกว้างแล้วก็ติดขาวติดสวยนะครับตามสไตล์มือถือแบรนด์ Honor เลยนะครับแต่ว่าถ้าคุณจะเอาไปใช้งานจริงๆอ่ะผมแนะนำให้ใช้แค่ประชุมออนไลน์หรือวิดีโอคอลคุยกับแฟนอะไรแบบนี้จะดีกว่าเพราะเวลาเราจะถ่ายคอนเทนต์จริงๆครับถ้าเกิดว่าคุณแบบเป็น content creator นะคุณก็แค่ใช้กล้องหลังถ่ายมันก็จะกลายเป็นกล้องหน้าเลยใช่ป่ะสมมติอันนี้ผมจะถ่ายคอนเทนต์กับทีมงานผมข้างหลังแล้วกันเฮ้ยผมอยากได้กล้องหน้าที่มันจึ้งกว่านี้กล้องหน้าที่มันติดมาให้มันได้แค่ 4K 30อ่ะผมก็เปิดจอด้านนอกเอา ทีมงานเห็นปะ มันก็ได้แล้วแล้วก็เวลาเราใช้งานจริงๆนะครับผมในฐานะคนที่ใช้ Flow อยู่ใช้ Oppo Find N5 อยู่ใช้ Vivo X Pro 5 อยู่ผมใช้แบบนี้ตลอดเวลาผมอยากใช้กล้องหน้าผมไม่แทบจะไม่ได้ใช้กล้องด้านในเลยยกเว้นประชุมออนไลน์หรือว่าวิดีโอคอลคุยกับแฟนอะไรประมาณนี้ครับก็โอเคใครอยากใช้งานก็ใช้ได้แล้วมันก็เต็มความละเอียดของมันเลยแล้วก็เลือกเลนส์ได้ปกติคุณจะเอาเลนส์หลักเลนส์ ultra wide หรือกล้องหน้าแบบซูมอ่ะคุณก็ทำได้นี่คือสิ่งที่มันเป็นครับแล้วก็อยากมาแชร์ได้ฟังกันไว้นะครับจุดพิจารณาในการใช้งานด้านการถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอผมมองว่าเป็นเรื่องของตัวซอฟต์แวร์มากกว่าอย่างแรก frame rate drop ง่ายถ้าเมื่อไหร่คุณไปถ่ายวิดีโอ 4K 60 กลางแจ้งมันจะ 4K 60 ประมาณสัก15 วิแล้วหลังจากนั้นมันจะ drop ลงมาเหลือ 4K 30 ผมกับทีมงานเนี่ยปิดไอตัวปรับ frame rate อัตโนมัติแล้วนะครับมันก็ยังเป็นอยู่แล้วก็เวลาเราไปใช้งานแบบว่ากลางแจ้งมากๆแดดร้อนอะไรเงี้ยแล้วถ่ายยาวถ่ายค้างสักครึ่งชั่วโมงนะเขาจะปิดการทำงานลงอันนี้ผมเช็คแล้วนะครับเป็นหลายคนไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับ2วิดีโอกลางคืนอย่างเช่น 4K 60 เลนส์ ultra wide มืดน่ากลัวมากคือมันพยายามที่จะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นที่ซอฟต์แวร์หรือเป็นที่อะไรนะแต่ว่าภาพที่ออกมาครับจะมีความแบบมืดนิดนึงไม่นิดอะคือถ้าเราเทียบ Samsung กับ iPhone เนี่ยคุณเห็นเลยครับว่าวิดีโอตอนเลนส์ ultra wide เนี่ยมันจะมืดจนแบบน่าตกใจก็รออัปเดตแก้ไขแล้วกันว่ามันอาจจะดีขึ้นหรือไม่ก็เป็นแบบนี้แต่ว่าโชว์ให้เพื่อนๆได้เห็นไว้ก่อนว่า ultra wide กลางคืนเป็นแบบนี้นะกับอีกเลนส์หนึ่งที่เป็นเหมือนกันแบบนี้แต่ว่าไม่ได้แย่เท่าก็คือเลนส์ tele นะครับเลนส์ tele 3x ตอนกลางคืนก็มืดเหมือนกันซึ่งแปลกมากเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า 3x ที่เรา test อีกตัวหนึ่งอ่ะคือ Samsung Galaxy S25 Ultra ขนาดเซนเซอร์เล็กกว่ามากเก่ากว่ามากแต่สว่างกว่าซะงั้นก็เลยแบบเป็นที่อะไรวะซอฟต์แวร์แน่ๆเลยหรือไม่ก็ฮาร์ดแวร์หรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์ลองดูตัวอย่างภาพกับวิดีโอที่เราขึ้นมาให้เรานะคุณ happy ไหมทั้งการถ่ายภาพนิ่งทั้งการถ่ายภาพวิดีโอนะครับนี่คือการถ่ายภาพของ Honor Magic V5 ซึ่งถ้านับในบรรดามือถือจอพับณช่วงเวลานี้นะผมให้อยู่ในระดับแบบ top 3 แล้วกันอีก part หนึ่งของการใช้งานก็จะเป็น part ของการเล่นเกมนะครับซึ่งการเล่นเกมผมมองว่าคนที่ซื้อมือถือจอพับแบบนี้ไปอ่ะแน่นอนว่าส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยเล่นเกมกันหรอกตัวนี้ถ้าเกิดว่าจะไปเล่นเกมได้ไหมได้แต่ว่าที่เหมาะกับมันจริงๆแล้วเป็นด้าน performance อ่ะคือตัดต่อวิดีโอตัดต่อวิดีโอดีมากครับดีแบบดีจนงงอ่ะผมตัดต่อใน CapCut เนี่ยผมโหลดโปรเจกต์ลงไปแล้วก็สร้างโปรเจกต์กับทีมงานดูนะครับลองมาแบบซ้อน 4K ใน 4K นะซ้อน 4K ใส่เอฟเฟกต์1 2 3 ตกแต่งโดยการใส่ LUT เอาอยู่หมดครับ ความลื่นความ smooth นี่คือผมให้เลยว่าแบบระดับบนๆเลยครับ แล้วดูแต่ด้วยความที่เป็นมือถือจอพับครับ มุมมองปรับเปลี่ยนได้ 2 แบบ แบบที่ให้มันโชว์ข้างบน หรือแบบที่ให้มันโชว์ข้างๆ ซึ่งอันเนี้ยครับถ้าไม่ใช่มือถือจอพับไม่มีมุมมองแบบนี้ผมบอกเลยมันจะเป็นมุมมองแบบนี้เวลาเรา preview เนี่ยมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เห็นไหมแล้วก็ในระหว่างที่เราใช้งานอยู่นั้นนะครับเรายังสามารถใช้ปากกาเนี่ยในการ scroll ไปมาได้ หรือว่าคนที่ตัดต่อคลิปส่วนใหญ่เนี่ยเขาใช้ปากกาตัดอยู่แล้ว ถ้าอยากตัดให้มันเนียนใช่ปะเนี่ยก็ใช้แบบนี้ตัดได้เลยครับ แต่ว่าเหมือนเดิมครับ ถ้าจะใช้งานต้องกดก่อนหนึ่งกึกให้มันตื่นก่อน แล้วก็ค่อย scroll ไป เห็นไหม เนี่ยตัดไปเอ้ยเอ้ยเล็งนิดนึงอะไรเงี้ย เวลาเราใช้นิ้วบางทีมันเล็งไม่แม่น แล้วมันจะแตะเป็นอย่างอื่น คุณเห็นไหม ผมแตะค้างปุ๊บมันไปเป็นอย่างอื่นเลย แต่ถ้าเราใช้ปากกาแตะ มันไม่เป็นอย่างอื่น มันเป็นการ preview เป็นที่มาครับว่าทำไมผมถึงชอบตัดต่อคลิป TikTok ด้วยปากกามากๆ อ่ะ ทีนี้กลับมาที่การใช้งานด้านการเล่นเกมกัน AnTuTu ที่เรา test มาอยู่ที่ประมาณ2,040,000 คะแนน ใกล้เคียงกันไหมกับ S25 Ultra ใกล้เคียงกัน แล้วก็อยู่ในระดับบนๆครับ เพราะว่ามีหลายๆตัวที่ AnTuTu ไม่ได้แรงขนาดนี้ ถ้าเป็นตัวท็อปตัว1 TB อ่ะ ตัวนั้นเหมือนจะได้ AnTuTu ประมาณ2ล้าน3 2ล้าน4แต่ตัวเนี้ยประมาณ 2 ล้าน ผมซื้อตัวกลางมานะครับ ก็แรงเหลือเฟือในการใช้งานอยู่แล้วครับ หรือจะเป็น 3D Mark อันเนี้ยที่ผมอยากให้คุณดูก่อนเนี่ย เพราะว่าค่าความ stability เนี่ยค่อนข้างสูง บางยี่ห้อเนี่ยนะครับให้ความแรงมาเยอะก็จริงนะ แต่ว่าค่าความ stability เนี่ยน้อย ตัวเนี้ยอยู่ที่ประมาณ 64.7%กลมๆก็ประมาณ 65%ร้อนไหมร้อนครับ แต่ความเสถียรยังโอเคอยู่ นี่คือสิ่งที่ไปเจอมาในการ run ทดสอบนะครับ การเล่นเกมจริงเป็นไงบ้าง ผมเปิดมาที่ RoV ก่อนแล้วกัน RoV เล่นได้ 2 แบบครับ เล่นกับจอใหญ่ก็ได้ เล่นกับจอเล็กด้านนอกก็ได้ แต่ว่าถ้าแนะนำจริงๆอ่ะ RoV ผมจะแนะนำให้เล่นกับหน้าจอเล็กแบบนี้ ที่แนะนำให้เล่นกับหน้าจอเล็กแบบนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันเป็นมือถือปกติที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว ส่วนความลื่นไหลครับโอ้ AnTuTu 2 ล้านครับ RoV นี่สบายหายห่วงได้เลย ชิวๆไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็โดยภาพรวม RoV มันเล่นเป็นแบบนี้นะครับ อีกเกมหนึ่งที่ไปทดสอบมาก็จะเป็นเกม PUBG Mobile นะครับ ถ้าผมแนะนำนะ ผมแนะนำให้เล่นกับหน้าจอใหญ่แบบนี้ดีกว่า เพราะว่ามุมมองในเกมจะเป็นมุมมองที่สำหรับผมกับทีมงานที่ทดสอบมานะมองว่ามันโกงเหนืออื่นใดครับ ความลื่นไหล 120 เฟรมเปิดได้ครับ นี่เครื่องจีนนะเว้ย แต่ว่าลง PUBG ปุ๊บเปิด 120 frame rate เล่นได้เลย แล้วเล่นได้ดีด้วยครับนี่ผมให้ดูค่ากราฟ frame rate ดิ คุณดูดิ นิ่งปะ Frame rate PUBG คืออย่างนิ่งอ่ะ นิ่งแบบนิ่งกริบแล้ว average เฉลี่ยครับ frame rate อยู่ที่ประมาณ 119 ก็คือหายไปเท่าไหร่ 1 เฟรมอ่ะ คุณดูดิ ยังโหดอ่ะ อุณหภูมิก็แบบดีมากครับ ตอนนี้เล่นเกม PUBG Mobile อ่ะแทบจะไม่ร้อนเลย อุณหภูมิขึ้นมาแค่แบบ 41 องศา คือเทียบกับความบางความเบาอะครับ แล้ว PUBG Mobile ขึ้นมาแค่นี้สำหรับผมคือเก่งมากแล้วนะ ยังโหด แบตเตอรี่ก็ไม่ได้ลดเยอะเลยครับ ถ้าเล่นเกมทั่วไปเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า PUBG กับ RoV นี่คือโคตรอึด คุณเล่นได้แบบต่อเนื่องเลยประมาณแบบ 5 ชั่วโมงอะแบบสบายๆนะ ชิลๆเลยนะ สุดท้ายนะครับที่เราไปลองเล่นมาก็จะเป็นเกม Genshin Impact นะครับ Genshin Impact ครับจะมีปัญหาอยู่ในตอนนี้ อย่างที่บอกว่าเราลงโปรแกรมที่ไม่ใช่แบบ Official เนาะดังนั้น Genshin Impact เนี่ยถ้าเราเล่นกับหน้าจอเล็กอะครับก็คือจอด้านนอกตรงเนี้ยมันจะลื่นมากไม่มีปัญหาเลย 60 average เกาะๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเล่นกับจอด้านในที่เป็นจอกลางแบบนี้ครับณวันนี้นะวันที่ผมกำลังพูดอยู่เนี้ย Genshin Impact เนี่ย frame rate ยังผีเข้าผีออกอยู่ทีมงานผมบอกว่าเล่นไปเล่นมาจาก 60 เหลือ 30 drop เหลือ 30 แป๊บนึงขึ้นไป 60 ใหม่เป็นไปได้ 2 อย่างครับอย่างที่ 1 คือ CPU มันร้อนเกินพอ CPU มันร้อนเกินปุ๊บมันจะตัดการทำงานลงเพื่อให้ CPU มันเย็นลง performance ก็เลย drop พอ CPU มันเย็นเสร็จปุ๊บโอเคแรงได้อีกรอบแล้วพี่ก็จะปรับการทำงานขึ้นมาให้มันเป็น 60 ต่อได้แต่มันจะสวิงค่อนข้างเยอะเวลาใช้งานจอด้านในดังนั้นรออัปเดตก่อนแล้วกันสำหรับ Genshin Impact นะครับโดยภาพรวมครับการเล่นเกม ดีมากนะครับปัญหาเรื่องความร้อนน้อยกว่าที่คิด แล้วก็น้อยกว่าหลาย ๆ ตัวที่เราทดสอบมาด้วยนะครับส่วนความร้อนแล้วก็แบตเตอรี่รวมถึง fast charge ที่หลาย ๆ คนเป็นกังวลกันนะครับความร้อนครับสูงสุดที่เราวัดได้ในแอปพลิเคชัน test ซึ่งในการใช้งานจริงไม่มีทางสูงขนาดนั้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 55 องศาในแอป AnTuTu ความร้อนจะเกาะกลุ่มกันอยู่แถว ๆ บ้องเลนส์กล้องด้านบนตรงนี้นะครับแลดูเหมือนจะเยอะครับแต่ใช้งานจริงไม่ถึงขนาดนั้นอยู่แล้ว แล้วก็แอปพลิเคชันอื่น ๆ อย่างเช่น 3D Mark วัดได้อยู่ที่ประมาณ 55 องศานะครับความร้อนก็เกาะอยู่แถวๆนี้เหมือนกัน แต่ว่านี่คือไล่ฟังไว้ก่อนว่าความร้อนสูงสุดอ่ะมันประมาณนี้ได้ ส่วนเกมสูงสุดที่เราวัดได้จะอยู่ที่ประมาณ 42 องศาในเกม Genshin Impact แล้วก็ 41 องศาในเกม PUBG Mobile ซึ่งถามว่าร้อนไหมก็ร้อนประมาณหนึ่งครับแต่ไม่ได้ร้อนจนแสบมือยกเว้นอย่างเดียวคือคุณจะไปจับตรงเลนส์กล้อง เพราะมันร้อนอยู่แถวนี้ใช่ไหมแต่เวลาเล่นจริงๆอ่ะอย่างเกมจ๋าแนะนำนะว่าเวลาเล่นเกม PUBG อ่ะให้เอาตำแหน่งเลนส์กล้องอ่ะมาไว้มือฝั่งด้านขวามือเพราะว่า gyroscope มันได้ใช้งานง่ายๆอาจจะร้อนตรงนี้นิดนึงนะครับไม่ได้เยอะมากแต่โดยภาพรวมผมอ่ะผมเคยเจอมือถือจอพับเน้นบางที่ร้อนกว่านี้มาแล้วเวลาเล่นเกมนี่คือสิ่งที่เจอมาในเรื่องของความร้อนดังนั้นสบายหายห่วงส่วนแบตเตอรี่ตอนใช้งานอยู่ในเกณฑ์ที่อึดครับอย่างที่ผมกับทีมงานไปลองมาเนี่ยเทียบกับมือถือจอพับหลายๆตัวนะอยู่ในเกณฑ์ที่อึดแล้วก็แบตเตอรี่ 5,820 มิลลิแอมผมบอกก่อนมีคนมาคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วว่าพี่ผมไปดูสเปคมาทำไมมีคนบอกว่ามันได้ 6,100 พวกพี่พูดสเปคผิดกันหรือเปล่า จริงๆแล้วพวกเราไม่ได้พูดผิดนะครับ 5,800 มิลลิแอมเนี่ยจะอยู่ในเวอร์ชัน global แล้วก็รุ่นที่เป็น storage 256 กับ 512 ต้องเป็นตัว1 เทราไบต์ที่ขายในจีนด้วยนะครับถึงจะได้แบตเตอรี่ 6,100 มิลลิแอมก็เลยยังให้ 5,820 มาอยู่ แล้วก็ถามว่า 5,820 นั้นมันแย่ไหมโหเลยว่าไม่แย่ และในการใช้งานจริงครับ อย่างเช่นการดูหนังอย่างเงี้ย เอาไปดู YouTube มา 1 ชั่วโมงนะครับ เป็น YouTube 4K ด้วยนะ 1 ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปประมาณ 5%หรือจะเป็นการเล่นเกม ถ้าคุณใช้หน้าจอเล็กด้านนอกเล่น 1 ชั่วโมงลดไป 16%และถ้าเมื่อไหร่ที่คุณกางหน้าจอมาแล้วเล่นเกม 1 ชั่วโมงลดไป 20%อีกอันนึงที่ไปลองมากับทีมงานแล้วแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ ก็คือการเอาไปถ่ายวิดีโอ 4K 60 มา 1 ชั่วโมงในที่ร่ม 1 ชั่วโมงลดไป 26% ไลฟ์ 1 ชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป 14%นี่คือสิ่งที่เราไปเจอมาในการใช้งานแบตเตอรี่ของเขานะครับส่วน fast charge ครับอันนี้ก็น่าประทับใจเหมือนกันครับ fast charge แบบมีสาย 66 วัตต์ fast charge แบบไร้สาย 50 วัตต์มี reverse charge ผ่านสายให้ด้วยพร้อมใช้งานเลย ถ้าคุณใช้งานชาร์จแบบมีสายจาก 2%นะขึ้นมา 91% ในระยะเวลาแค่ 40 นาที ก็เล่าให้ฟังครับว่าfast charge มันใช้งานได้ดีนะจุดพิจารณาในการใช้งานในเรื่องของตัวแบตเตอรี่สำหรับผมมีอยู่เรื่องเดียวเลย คือถ้าเมื่อไหร่คุณใช้งานปากกาในแอปโน้ตอะทั้งหลายแหล่ครับแบตเตอรี่ลดไวพอเลยกับการเล่นเกม เดี๋ยวไม่เห็นภาพผมให้คุณเห็นแล้วก็แบบ get ไปพร้อมผมเลย คุณดูวันนี้นะแอปพลิเคชันที่กินแบตเยอะที่สุดของผมคือแอปโน้ตครับกินแบตเยอะกว่า ROV อีกแล้วคุณดูแอปโน้ตผมใช้งานไปกี่นาทีแอปโน้ตผมใช้งานไป 1 ชั่วโมง 17 นาที อีกอันนึง ROV 55 นาที ห่างกันไม่เยอะนะ แต่แอปโน้ตกินเยอะกว่าเท่ปะ <laughs> เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ผมเชื่อว่าน่าจะได้ข้อมูลไปประกอบการตัดสินใจไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็เครื่องนี้เดี๋ยวรีวิวเสร็จวันนี้เลยครับเดี๋ยวเราต้องขายแล้วนะครับจะได้เอาเงินมาทำรีวิวเครื่องถัดไปให้กับเพื่อนๆต่อนะครับเสริมให้นิดนึงได้ไหมเครื่องนี้เดี๋ยวไปขายร้านพี่แมน <laughs> เหมือนเดิมใครอยากได้ต่อไปเอาในนั้น แต่ว่าปากกาเนี่ยไม่อยากขายอ่ะอยากเก็บไว้อ่ะปากกาอุตส่าห์ไปซื้อมาได้เก็บไว้ดีกว่าเนาะถ้าใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมอีกเกี่ยวกับ Honor คอมเมนต์มาครับเดี๋ยวไปหาซื้อมาให้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวีดัสจุ๊บๆครับ